ตอนนี้เราก็ได้ ได้ตั๋ว ticket มาแล้ว ราคาประมาณ สี่สิบ หยวนนะครับ เป็นตั๋วเดินอย่างเดียว เราไม่ได้ขึ้น cable car นะครับ ก็ ถ้าขึ้น cable car เนี่ยจะเสียเพิ่ม อันนี้ สี่สิบ หยวนก็คือประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทไทยนะครับ ตั๋วเข้ากำแพงเมืองจีน นะครับ คนเต็มเลย The Great Wall at Badaling นะครับ ด่านที่เรามาคือด่านบาด้าหลิง ก็สแกนเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เข้ามากำลังจะขึ้นไป ข้างบนกำแพงเมืองจีนนี่นะครับ มาถึงก็จะมีทางเหนือทางใต้นะครับ เดี๋ยวเราไปทางทางไหนทาง น่าจะทางทางใต้นะครับ มาช่วงเช้าจะได้ไม่เหนื่อยมากนะครับ ไม่มีแดด แต่คนก็ เยอะเพราะว่าวันนี้มา มาแบบ ตรงกับวันวันอาทิตย์ของเขาพอดี คนแบบ พูดเสียงดังชงเชงชงเชงเหมือน